สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน
8 โมง
หลังจากที่พากันใส่เบ็ดกะ <laughs> ฝนเท
พี่น้อง หลังจากที่ใส่เบ็ดฝนตก 3 ชั่วโมง เบิ่งน้ำไหล
ฝนเท 3 ชั่วโมงเนี่ยพี่น้อง น้ำ
ข่อยก็สิไปเก็บเบ็ด แล้วก็สะพอนก็ไปยามโต่งเนาะ
เบ็ด เบ็ดเหี่ยก็ถึกดึกน้อง น้ำไหลเต็มอยู่
เบ็ดไหล ไหลนำน้ำเลยนี่ น้ำไหล
ไปนำน้ำเบิด บ่น่าเชื่อว่าสิตกขนาดนี้มื้อนี้เนาะ ภาพก็สิมืดๆ หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เห็นหุ่งเนาะ อ้าว ตก
ได้ตั๊กแตนแม่นอันนี้
ได้หยิบ เก็บ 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 ถือของมานำพี่น้อง เปลี่ยนแผนแล้ว
เก็บตั๊กแตน
เก็บตั๊กแตนแทนบัดนี้ เอาคนสิพากันไปยามโต่ง ให้เอื้อยเพิ่นหาเก็บเบ็ดแล้วก่อนเนาะพี่น้อง
สองโตสามโต
ปลาโต
เลยพี่น้อง
เออ มีตัวใหญ่
โอ้ย ฉันสิคั่วมื้อนี้
โอ้ โต
ตั๊กแตน
เด้ๆ ตัวน่ะ เห็นบ่ตัวน่ะ เด้ๆ
เด้นี่ตัวนี้สองโต สองโต
ได้ทั้งพื้นก็มี
คุ้นคุ้น
ฝนตกใส่มันเนาะโอ้
อาหารเกิด
ตก
บ่ได้
บ่ได้กบก็ได้ขั่วตั๊กแตนนี่ก็แซ่บเลยนะ จักสิไปทางใดก่อน
โอ้ย บ่มา ตั๊กแตนไข่
คักอีหลีเนาะ
นี่ก็นี่ เห็นบ่พี่น้อง
เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสพี่น้อง <laughs> บ่ได้กบมาก้านตั๊กแตนแทนฝนตก
นี่เด่นโตนี่ป้า จังหน่อยให้เฮา ให้เฮาอันนั้นแล้ว
เก็บเบ็ดแล้วก่อน ยามโต่งแล้วมันยังตั๊กแตน
เก็บเบ็ดยามโต่งแล้วจะมีตั๊กแตนให้เบิ่ง ตั๊กแตนขึ้นหลายอีหลี
ตั๊กแตนโพดโพดตั๊กแตน ข่อยบ่มีไฟเนาะพี่น้อง ตั๊กแตนมันคุ้นคุ้นฝนตกนะ ว้าโต ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ยังบ่ได้ไปยามโต่งยามเต่ง เก็บตั๊กแตนก่อนพี่น้อง ยามโต่งแล้วก็คือสิมาหาอันตั๊กแตนนี่แหละเนาะมื้อนี้ โอ้ มันยังอันงูคาขึ้นมางอน ว้า บ่เห็นหุ่งพี่น้อง ใช้ไฟจากโทรศัพท์ซื่อๆ เนาะ เลาะมาเลาะมาก็มาพ้อกบใหญ่เนาะพี่น้อง ว้าโต ฝนตกมาตั๊กแตนก็บ่อึด มันขึ้นมางอย กะปอมน้อยก็ขึ้นมางอยเนาะ ถ้าฝนบ่ตกนี่ไปเยื้องนี่หายาก มันบ่ขึ้นมา ถ้าฝนตกนี่จับก็ง่ายพี่น้อง แต่นี่มันเป็นคันนาลุบๆ น้ำท่วมหมดเลยพี่ ภาพก็อาจสิบ่ชัดเจนเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข่อยก็บ่มีไฟเนาะ มีแต่อาศัยไฟในโทรศัพท์เนาะ ป๊าดโต น้ำท่วมคันพี่น้อง เกือบท่วมเกิบบูทข่อย กะปอมก็มางอยคอน โอ้ ตั๊กแตนก็มาจับนำบัดนี้ เบิ่งแน่กะปอมตัวนี้ น้ำไหลลุยๆ ป๊าดโต โอ้ย น้ำ โดก็ไปพอโด เออ บ่แม่นบักโด <laughs> บักเบอร์เกอร์ บ่แม่นบักโดโด น้ำท่วม น้ำท่วมป่าข้าว น้ำเลิกแท้บัดนี้ น้ำเลิกแท้บัดนี้ ข้าวเกิบบูดเบิดเลย โอ้ย เบอร์เกอร์ก็ลุยเพราะมัน ตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนพ่อเพิ่นใส่โต่งไว้เลยเนาะพี่น้อง ว้า น้ำ
มาตั้งแต่รับเลย
ถือกระเป๋า ถือกระสอบมาใส่ปลา มีแต่ขี้เหงื่ออะหยะอยู่บ่จัก ข่อยสิบ่ได้ลงไปเนาะ ข่อยย้านพี่น้อง โอ้ มันหนัก ว้า บ่จักขี้เหงื่อ บ่จักปลา ปลาจักโตดอก เพราะว่าน้ำในไฮ่นามันบกเบิดบางหั้นเนาะ เหลือแต่ในหนองมันก็เลยบ่หลายปลา พ่อเพิ่นก็สิเทใส่กระสอบเนาะพี่น้อง แล้วก็เมือเลือกเอาอยู่เถียงเนาะ กะปูเต็มมาหยะอยู่ มีแต่กะปู มันเป็นอันบ่อนระบายน้ำเนาะ ข่อยก็บ่ได้ข้ามไปฝั่งนั้นเนาะพี่น้อง ทั้งถ้วยเมือบ่ได้ดอกพี่น้อง มื้ออื่น ส่งกระเป๋าให้พ่อเพิ่นก่อน กะปูหลายๆ กะปูมันก็ลงเพราะมัน เทใส่กระสอบไปเลือกเอาบ่อนอื่นพี่น้อง ถ้าน้ำในไฮ่นาเฮามันบ่บกเบิดก็น่าจะหลายอยู่ปลาเนาะ เพราะปลาข่อ ปลาดุก แล้วก็ปลาซิว ปลาอิหยังมันก็เต็มอยู่ในไฮ่นา มันบกเบิด มันก็ตายเบิดนะพี่น้อง ใส่โต่งพี่น้อง ตกได้เด้อ เด้อ ยับมา ยับมา พอดีตกน้ำหั่นนะ โอ้ย มาสั่นคนอยู่นี่ ปล่อยโต่งไว้คือเก่าเลยพี่น้อง ยามนี้ปลามันลง ปอขาดคือปึ้งอยู่
คนแบ้เฮ็ดเด้อ
แบ้เฮ็ดพี่น้อง จักแบ้ผู้ใดอันมาไต่ไม้เดี๋ยวผัดตกไปแล้วผัดอันมาคาโต่งเนาะ อันตอนฝนบ่ตกนะ แล้วเฮ็ดให้โต่งขาดเบิดเลย เบอร์เกอร์ มุม เอามาเบิดสาบมานี่ ตกได้มุม ตกน้ำได้มุมเอ้ย <laughs> บักโด บักเกอร์ บักมุม น้ำไหลพู้น กับน้ำห้วยนี่บ่ให้เว้า บ้านห้วยนะ น้ำห้วย โอเคเนาะพี่น้อง มาเบิ่งปลาว่าสิได้จักโตเนาะนี่ โอ้ มีปลาจักโตเด้เนาะ อันนี้คือเฮาอันต้องเททีเดียวเนาะ อย่าเด้อ อย่า โอ้ ปลากะหลายโตอยู่พี่น้อง แล้วกะปูนี่หลายหลายเลยแหละ แล้วกะมีขี้เหยื่อนำเนาะ เฮากะเทออกบาดเดียวแล้วกะเอาไปเลือกเอาอยู่เถียงพู้นแหละพี่น้อง เพราะว่าอันเวลาเฮาแกะก้นโต่งออกมา อันเฮากะเลือกบ่ได้เนาะ นอกจากเฮาไปเทเอาทีเดียวจังซี้ ถ้าน้ำในไฮ่นามันบ่บกเบิดนี่ น่าจะหลายกว่านี้ปลาเนาะ แต่อันนี้มันมีแต่ปลาในหนองเนาะพี่น้อง เพราะว่าปลาในไฮ่นามันกะ มันค่อนเบิดหว่างหั่นเนาะ เบอร์เกอร์ โอ้ย แต่กะบาปมานำ ลุยน้ำกระถึก โดบักมุมเปียกเบิดเลย ลุยน้ำกะบอกกะบาปเลย ตกได้เด้อ ระวังตกโศกเด้ พ่อเพิ่นกะมัดโต่งบ่อนที่มันขาดเนาะพี่น้อง เพราะปลามันจั่งบ่อันหลุดลอดไปได้หั้นแหละ บักโดก็ยืนเบิ่ง โอ้ย น้ำเบิ่งแน่พู้น เอื้อยกับบ่าวลาวก็หาเก็บเบ็ดอยู่พี่น้อง ซ้ำว่าใส่ให้เบ็ดเสียซื่อๆเนาะ ใส่เบ็ดฝนตกหำ ตอนนี้ก็แล้วแหละพี่น้อง กะมีบ่อนเดียวนี่แหละเนาะ ที่บ่อนเราใส่ปลา บ่หลายปานใด
กะปู
จักขี้เหยื่อใบตองแล้วเลือกเอาเนาะ <laughs> เผาคักแท้ๆ โอ้ย กะปูเต็มโต่งบ่ได้พี่เสือ ฮะ ปลาข่อแล้วก็จักปลาหยัง มีปลาข่อสองสามโต แล้วก็ปลาสูด ปลาขาว ปลากระปุกนั่นแหละ ตอนนี้ก็ยามโต่งแล้วแหละพี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็เก็บเบ็ดได้จักอัน
ได้เก้าอัน
<laughs>
เบ็ดเก้าอัน
เบ็ด 37 อัน
พญาน้ำมันล้นนี่เบิ่งติล่ะ ไฮ่นู้นๆ ก็
น้ำมันลาดกันไปเบิดเนาะ น้ำหลายอีหลี
ปลาก็มันบ่มีเนาะ เพราะน้ำมันเบิดเด้อค่ะ
น้ำไฮ่นามันแห้งเบิดเลยบ่มี โอ้ มันพัดมากับขี้เหยื่อ ห่าน ได้เบ็ด 10 อันหนึ่ง เบ็ด 39 ได้ 10
เหยื่ออยู่พี่น้อง
พ้อ 10 อันเนาะพี่น้อง อันนี้มันพัดมา แต่ว่าย่านแต่มันเกาะแข้งเกาะขาแหละ อย่ามุมยุก อย่า มันบ่แม่นแนวกิน
บ่แม่นแนวกินได้ มุมเบิดเกาะ
บักมุมเห็นขี้เหยื่อ มันคิดว่าอิหยังถืกเบ็ดเด้อค่ะ
สรุปแล้ว หาย 27
เบ็ดเสีย 27 อัน พ้อแต่ 10 อัน
โทษ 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 ใส่เบ็ดมานี่
ซ้ำว่าอัน ใส่แล้วแล้วพัดว่า ขึ้นไปคราวเดียวหนึ่งเนาะ ฝน
กินข้าวแล้วกันนะ
ฝนจากจากลงมา
มึงแน่นี่ นี่น้ำนี่
กระดอกกระเดี้ยพี่น้อง
ทางไปเลย
กกเข่าจนบ่มีแถวนี้ โอ้ มันตกหนักเท่าใดชั่วโมงก็ปกติแล้วเนาะ
โอ้ ตกแฮงๆ อีหลี
เบ็ดนี่ก็ระวังนะบัดนี้เฮา เวลาอันนั้นไฮ่นายันเบ็ดมันพัดไปยันเบ็ดเกาะเนาะ
สองน้ำออกก่อน ไปทางไหนก็บ่ได้ท่วม เด้อ เตะคอนเด้อนี่
บ่เห็นหุ่งพี่น้อง
ฝุ่นๆ ขนาดเห็นหุ่งแล้วนี่ เอาตั๊กแตนไป
ตั๊กแตนก็ได้หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่กล้าเปิด อัน เปิดแล้วมันบินขึ้นมาปังๆ
คือตอน ปัง ขัวลูกเดียว
ตั๊กแตนได้หลายอยู่แต่กะยังสิก้านอยู่แหละเนาะ ก็เก็บเบ็ดแล้ว แล้วก็ยามโต่งก็แล้ว อย่าปลากะได้จักโต ปลาข่อสองสามโตนี่แหละ แล้วก็ปลาสูด ปลากระปุกกระปิก
แล้วได้กบพร้อมนะ
แล้วได้กบใหญ่ตัวหนึ่ง อันนี้คันนาเนาะ
นี่ระวังคันนา
โอ้ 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 ยันล้ม ยันล้ม
คันนาเด้อ
โอ้ โต
เมื่อกี้นี่เห็นปลาดุกใหญ่แถวนี้แหละ
อะลี คักขนาดมื้อนี้
ลงเด้ ลงถืกเบ็ดไปมุมไว้
น้ำท่วมคัน
เบิ่ง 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 คันนาได้
บักมุมเด้นี่ ขนาดบักมุมมันสูงเติบเด้นี่
บักมุมสูง
ไว้ เอาไว้
เข่าอยู่คันนา
น้ำอยู่คันเพียงหัวเข่า น้ำมันมาไวอีหลีเนาะ ว่าแล้วฝนตกเท่าใดชั่วโมงพู้น สรุปแล้วอันปลาในโต่งเฮาก็ได้หลายโตเติบอยู่เนาะพี่น้อง แล้วก็อันตั๊กแตนเฮาก็ได้หลายเติบแหละเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง ภาพก็สิมืดๆแหน่เนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง